ชะตาหงส์ EP แปด หลังจากที่ยายแก้วกับบานเย็นเข้ามาดูแลไกรสรกับย่าบุหงาสองคนนี้ก็ทำตัวแปลกๆจ้องจะหาทางอยู่กันตามลำพังเพื่อถามถึงพินัยกรรมที่ปู่มนูนเคยทำไว้ยายแก้วเลยส่งสิกให้บานเย็นไล่บัวบานออกจากห้องให้พ้นๆไปก่อนบัวบานนี่ก็คือหัวเสียสุดรำคาญยายแก้วกับบานเย็นมากแต่ก็ต้องเดินออกไปอย่างเสียไม่ได้พอบัวบานออกไปยายแก้วก็ไม่รอช้าเริ่มสำรวจไปรอบๆห้องแบบนักสืบโดยที่เธอไม่รู้เลยว่ามีคนกำลังจับตาดูอยู่ใช่ค่ะมณีจันทร์ที่กำลังแอบติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้ในห้องคอยมองทุกฝีมือทุกคำพูดยายแก้วสำรวจไปเรื่อยจนไปหยุดที่รูปของท่านมนูนบานเย็นเห็นแบบนั้นเลยแซวว่าจ้องขนาดนี้จะสื่อสารกับรูปเหรอยายแก้วก็มีเถียงเถียงว่าได้ก็ดีสิจะได้ถามเรื่องพินัยกรรมซะเลยแต่ยังไม่ทันจะหลุดอะไรออกมาย่าบุหงาที่นอนอยู่ก็ส่งเสียงอู้อี้ขึ้นมาเหมือนจะพยายามเตือนว่าอย่าพูดอิมณีจันมันแอบติดกล้องไว้แต่ก็นั่นแหละค่ะมณีจันที่แอบมองอยู่ก็คือจับพิรุธได้เลยคิดว่าย่าบุหงาต้องการจะบอกอะไรบางอย่างทางด้านป้าพวงสร้อยที่ทำงานบ้านเสร็จรีบเข้ามาดูแลไกรสรแล้วก็ช็อกไปเลยไกรสรหายตัวไปจากห้องป้าพวงสร้อยรีบบึ่งไปบอกมณีจันกับยายจำปาทำให้สองคนนี้หน้าซีดเป็นไก่ต้มฝั่งเหมหงกับทุกคนในบ้านพอรู้ว่าไกรสรหายก็คือใจหายวาบรีบช่วยกันออกตามหากลัวว่าไกรสรจะเป็นอันตรายแต่งานนี้มณีจันไม่อยู่เฉยคิดเลยว่าต้องเป็นฝีมือของยายแก้วกับบานเย็นแน่ๆไม่รอช้ามณีจันพุ่งไปบ้านกุหลาบทันทีเพื่อไปเอาเรื่องสองยายถึงแม้ว่ายายแก้วกับบานเย็นจะยืนยันเสียงแข็งว่าไม่ใช่ฝีมือฉันแต่ก็คือไม่มีใครเชื่อสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมศึกตบสถานบ้านสะเทือนเมืองก็เกิดขึ้นเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไกรสรจะถูกใครพาตัวไปยายแก้วกับบานเย็นเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จริงไหมห้ามพลาดชะตาหงส์ตอนที่แปดออกอากาศวันอังคารที่ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบเก้านาฬิกาทางช่องวัน สามสิบเอ็ดใครไม่อยากพลาดศึกเดือดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมาเมาส์กันใต้คอมเมนต์เลย